สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ มาดูกันว่าสัญญาณทั้งหมดของสิ่งดีๆ ความโชคดีนะครับ ในอีก 6 เดือนข้างหน้า ก็ตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนกันยายนนะครับ ก็มาดูกันสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ สัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆ ในอีก 6 เดือนข้างหน้านะครับ เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ บ้านผมฝนตก Self acceptance ครับ I am fully accept myself and know that I am worthy of great thing in life ก็ self acceptance เนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎผมมองว่าสัญญาณข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่จะเข้ามาคือ คุณเริ่มที่จะอนุญาตให้สิ่งดีๆ หรือพลังงานดีๆเข้ามา คุณเริ่มที่จะรู้ว่าคุณจะสั่นสะเทือนพลังงานแบบไหน คุณจะมีวิธีคิดแบบไหน หรือมีเขาเรียกว่าชุดคำพูดหรือการใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยที่จะ attract สิ่งดีๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งดีๆ สัญญาณสิ่งดีๆ สัญญาณโชคลาภเนี่ยมันจะเข้ามาจากอะไร มันมาจากการที่คุณอาจจะ self acceptance ก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณเริ่มตระหนักก็ได้นะครับ เริ่มตระหนักรู้ เริ่ม awareness ในเรื่องของพลังงานต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาก็ได้นะครับ มาดูกันว่าสัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆของชาวราศีกรกฎครับ Healthy body ครับ Every little cell in my body is happy and healthy สัญญาณข่าวดีของคุณนะครับ healthy นะครับ สุขภาพร่างกายอาจจะดีขึ้นก็ได้ อย่างที่ผมบอกว่า self acceptance เนี่ย การที่เราจะมี self acceptance ในตัวเองได้เนี่ย มันมาจากการที่เราเริ่ม awareness ในมิติต่างๆของชีวิตทั้งมิติของการเงิน มิติของการงาน มิติของสุขภาพ มิติของอารมณ์อะไรต่างๆ ตรงนี้แล้วมี healthy body ขึ้นมา นั่นแสดงว่านี่คือสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะว่าผมมองว่าหลายๆคนอาจจะเป็นสัญญาณที่โอเค ฉันจะไปออกกำลังกายแล้วสุขภาพร่างกายสัญญาณของรูปร่างที่ดีขึ้น สัญญาณของการทำงานของระบบต่างๆ ของเซลล์ต่างๆ ของคุณในร่างกายเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้นก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมมองว่านั่นคือสิ่งดีๆ และเป็นโชคลาภที่เรามีได้และมีได้ง่าย ๆ เราสามารถสร้างมันได้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วก็มี self love เนี่ยครับ มี self acceptance healthy body self love I approach myself and love myself deeply and completely นี่คือสัญญาณที่ดีครับ มันไม่ใช่เป็นสัญญาณที่แบบที่ดีในระยะสั้นครับสำหรับชาวราศีกรกฎมันเป็นสัญญาณที่ดีในระยะยาว เพราะว่าคุณ self love คุณ self care ตัวเอง คุณ self acceptance ในตัวเอง คุณรักษาดูแลร่างกาย ผมรู้สึกว่าคุณในอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยหรือหลังจากเนี้ยคุณจะมีการสำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะร่างกายของตัวคุณ บางคนนะครับ คือ บางคนเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่ต้องให้ตัวเองสำนึกรู้คุณของร่างกายของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณของระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ ตรงนี้ของคุณด้วยนะครับ นี่คือสัญญาณที่ดีนะครับ นี่คือสัญญาณของโชคลาภนะครับ นี่คือสัญญาณที่เมื่อคุณมี self love self care ดูแลร่างกาย การยอมรับนะครับว่าพลังงานต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ยมันคือการเติบโตในเชิงของจิตวิญญาณได้ด้วยนะครับ มาดูกันสำหรับชาวราศีกรกฎ Good fortune wow Fairy stone I am open to receive all the goodness the universe has offered me at all time and in all way Good fortune ครับ อนาคตที่สดใสในอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย ตั้งแต่เมษาถึงกันยานะครับ ระหว่าง energy ตรงนี้ ถ้าคุณอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณสั่นสะเทือนพลังงานได้นะครับ ชีวิตที่ดีนะครับ สิ่งดีๆมันเข้ามานะครับ สุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ self love ต่างๆ ตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็ Good Fortune เนี่ยมันเป็นไปได้หมดทั้งในเรื่องของ เรื่องงานก็ได้ เรื่องสุขภาพร่างกายใช่ไหมครับ เรื่องการเงินต่างๆ เพราะว่า คุณอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ดังนั้นพลังงานของคุณเนี่ยยิ่งพลังงานของคุณ open เท่าไหร่ การ open พลังงานคืออะไรครับ ก็อยู่ในพลังงานของ self love อยู่ในพลังงานของ ความรัก อยู่ในพลังงานของการมี positive energy ต่างๆ ตัวนี้แหละครับ มันคือวิธีที่ง่ายมากๆนะครับ ที่จะทำให้เรา attract สิ่งดีๆ มันไม่ใช่วิธีที่เหนือธรรมชาติหรืออะไรเลยนะครับ มันเป็นวิธีที่แบบ basic basic นะครับ วิธีการขอบคุณ วิธีแบบ ดูแลตัวเองอะไรต่างๆ วิธีคิดดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ทำกันนะครับ เพราะว่าเราหลงลืมนะครับ เราไปโฟกัสกับเราต้องประสบความสำเร็จ เราต้องมีเงิน เราต้องมีหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเราถึงจะมีความสุข คุณลองไปดูได้นะครับ บางคนคนที่รวยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้มีความสุข ในแบบของเขาก็ได้นะครับ แต่บางคนคนที่แบบไม่ได้มีเท่าที่ตัวเองมีแต่เขามีความสุขได้ดังนั้นเนี่ย เงินนะครับ เงินเนี่ย มันก็อาจจะเป็น คือถ้าคุณไม่ได้รู้คุณค่าของเงินจริงๆ เงินก็อาจจะเป็นเหรียญหรือเป็นเศษกระดาษเปล่าๆก็ได้ ถ้าคุณไม่รู้วิธีที่จะเห็นคุณค่าของเงิน หรือวิธีใช้เงินให้เกิดคุณค่าหรือเกิดประโยชน์นั่นเอง หรือเวลาที่คุณใช้เงินออกไป ถ้าคุณใส่ความรักใส่การขอบคุณใส่ความรู้สึกว่าเงินนั้นไปต่อยอดให้กับคนอื่นได้เนี่ย นั่นคือเงินได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็มี Eclipse in Capricorn ครับ New Direction Re-evaluate Success ครับ Eclipse in Capricorn เนี่ยมันเป็น ทิศทางมุมมองอย่างที่ผมบอกว่า self acceptance ขึ้นมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คุณจะเริ่มยอมรับอะไรบางอย่างในตัวเองได้ เริ่มที่จะปรับเริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางมุมมองนะครับอะไรบางอย่างได้นะครับ new direction เนี้ยมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องงานก็ได้ มันอาจจะเป็น new direction มันเป็นลักษณะที่ ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังเดินไปถูกที่ถูกทางถูกจุดของตัวคุณมากขึ้นก็ได้ในหลาย ๆ มิตินะครับ อย่างที่ผมบอกว่าในมิติของจิตวิญญาณในมิติของสุขภาพ ในมิติของ emotional แล้วก็ในมิติของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยหรือการงานการเงินต่าง ๆ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะมีจุด ปรับจุดเปลี่ยนนะครับให้ชาวราศีกรกฎก็ได้ ว้าว Eclipse in Taurus ครับ Revaluation นะครับ Revaluation ขึ้นมา 2 ใบ A Change of Heart ครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ในระดับจิตวิญญาณ ในระดับ emotional ของชาวราศีกรกฎจริง ๆ ด้วยกรกฎเป็นชาวราศีของธาตุน้ำนะครับ ก็อาจจะมี emotional ในเรื่องของอารมณ์เยอะเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือกระบวนการที่ไปกระตุ้น คุณในระดับอารมณ์ของคุณนั่นเอง Eclipse in Taurus ขึ้นมาเนี่ย A change of heart มันอาจจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อตัวคุณเองก็ได้ หรือในเดือนเมษาถึงกันยาในอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่คุณปรับที่คุณแก้ที่คุณ แบบแก้ไขปรับปรุงเนี่ยชีวิตของคุณให้ดีขึ้นก็ได้พระอาทิตย์ หัวใจพระอาทิตย์ดอกทานตะวันเนี่ยมันคือทิศทางใหม่ มันคือแสงสว่างนะครับเกิดขึ้นมานั่นเองสำหรับชาวราศีกรกฎ มาดูกันเพิ่มเติมนะครับว่า สัญญาณของสิ่งดีๆ สัญญาณของโชคลาภนะครับ ในอีก 6 เดือนข้างหน้าสำหรับชาวราศีกรกฎจะเป็นในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ Grasshopper Spirit ครับ Take a leap of faith ครับเนี่ยครับเหมือนตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนถ้าคุณดูตั๊กแตนนะครับ คือการกระโดดแบบก้าวกระโดดมากๆ ตอนนี้นะครับในอีก 6 เดือนข้างหน้าชีวิตของคุณจะเหมือนกระโดดไปอีก step ไกลๆมากๆของชีวิตของคุณนะครับ ดังนั้นน่ะ take a leap of faith เนี่ยคือมันเป็นก้าวกระโดดแห่งศรัทธามันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในระดับจิตวิญญาณของคุณอย่างที่บอกนะครับ แล้วการออกไปในครั้งนี้หรือการปรับการเปลี่ยนในครั้งนี้มันทำให้คุณมีอนาคตที่ดีขึ้น มันทำให้คุณมี good fortune นะครับแบบอนาคตของคุณจะดีขึ้นก็ได้นะครับ หรือโอกาสนะครับที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งๆครับแต่ตัวคุณเนี่ยจะเอาตัวเองไปสู่โอกาสนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็ได้ มาดูกันนะครับสัญญาณของสิ่งดีๆ สัญญาณโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ Starfish Spirit ครับ Open to Infinite Possibility Starfish Spirit Open to Infinite Possibility เนี่ยก็คือการที่คุณ เขาเรียกว่า เข้าถึงนะครับจิตวิญญาณของตัวคุณก็ได้ เข้าถึงพลังงานที่แท้จริงของคุณก็ได้ เพราะว่า open to infinite possibility เนี่ยคือความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดนะครับ มันเป็นพลังงานที่มันมีกระแสพลังงานแลกเปลี่ยนเป็นเลข8นะครับ หรือ infinity ก็ได้นะครับ มันเป็นลักษณะพลังงานแบบนั้น มีลักษณะของ flow energy มากขึ้น มีลักษณะที่กระแสพลังงานเนี่ยมันมีเข้ามีออก มีเข้ามีออก มีรับมีรุกที่มันสมดุลกันนะครับ ดังนั้น สัญญาณตรงนี้ Starfish Spirit อาจจะเป็น The Star ก็ได้นะครับ Starfish Spirit อาจจะเป็นเหมือนดวงดาวก็ได้ มันอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางคุณก็ได้ให้พบกับเป้าหมาย หรือเส้นทางหรือ direction ที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยคุณกำลังรอสิ่งนี้อยู่ คุณกำลังตามสิ่งนี้อยู่ก็ได้นะครับ Moss Spirit ครับ Surrender now ครับ หมายเลข 39 Moss Spirit Surrender now เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือคลายความกังวลครับ Surrender เนี่ยในอีก 6 เดือนข้างหน้าสัญญาณข่าวดีหรือสิ่งดีๆ คือคุณอาจจะยอมเขาเรียกว่าไม่ต่อต้านอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะยอมรับนะครับ คุณจะไม่ต่อต้านว่า บททดสอบอะไรเข้ามา เรื่องราวความยากลำบากอะไรเข้ามานะครับ หรือมีปัญหาอะไรเข้ามา แต่คุณจะมองมันเห็นแบบทะลุปรุโปร่งมากๆของเหตุการณ์สถานการณ์หรืออะไรบางอย่างที่มันยากลำบากเนี่ย คุณจะมองเห็นในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ แต่คุณจะไม่ไปต่อต้านมัน ผมมองว่า ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ ทั้งความสำเร็จแล้วก็ทั้งความล้มเหลว แต่มันเป็นการฉลองความล้มเหลวหรือความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ มันเป็นเหมือน step ของการเริ่มต้น step ของการ ขับเคลื่อน step ของการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งหรือเลเวลหนึ่งของตัวคุณนะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ มาดูเพิ่มเติมนะครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณของสิ่งดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎ Magic ครับ Make a wish believe in miracle magic surround you เป็น magic ครับ เชื่อมั่นในตัวเองครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะครับ ต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ย หรือคุณต้องเจอเหตุการณ์จุดเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็น turning point นะครับ eclipse เนี่ย eclipse มันเป็นเหมือน turning point มันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนใหญ่ๆในชีวิต หรือเป็น major change ของคุณก็ได้ ดังนั้นในอีก 6 เดือนข้างหน้าเมษาถึงกันยาเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณ หันมาสนใจในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับหรือพลังงานนะครับในเรื่องของเชิงของปรัชญาจิตวิญญาณต่างๆตรงนี้มากขึ้นก็ได้หรือ magic ตรงนี้เนี่ยให้คุณเชื่อเลยนะครับว่าตรงนี้มันคือทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่พาให้คุณไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นของชีวิตของคุณนะครับในทุกๆด้านเลยก็ได้หรือ magic เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือน manifestation law of attraction นะครับพลังงานที่คุณสั่นสะเทือนออกมาทุกๆรูปแบบเนี่ยมันคือ magic หมดเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เข้ามามันคือสิ่งที่คุณ attract เข้ามานะครับ polarity ครับ Integrate your shadow side. There can be no light without dark. Understand the law of polarity. Polarity คือขั้วครับด้านบวกด้านลบหยินหยาง divine masculine divine feminine นะครับดังนั้นในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นปีที่ผมรู้สึกว่า คุณขับเคลื่อนตัวเองนะครับด้วย passion ด้วยญาณหยั่งรู้ด้วยลางสังหรณ์ต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย คือสมดุลชีวิตครับคือทิศทางของคุณเนี่ยไปในทิศทางที่สมดุลในอีก6เดือนข้างหน้านะครับมาดูกันเพิ่มเติมในไพ่ tarot นะครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณของโชคลาภสิ่งดีๆเนี่ยที่อาจจะเข้ามาสำหรับชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรมันอาจจะมีความรักเกิดเข้ามาก็ได้มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนมีเขาเรียกว่ามีคนสนใจนะครับหรือคนโสดก็อาจจะมีคู่เข้ามาก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนั้นหรือมีการแบบคุยกันนะครับแบบ community กันต่างๆมาดูกันนะครับชาวราศีกรกฎในอีก6เดือนข้างหน้าสัญญาณสิ่งดีๆข่าวดี Nine of Wands ครับ Nine of Wands ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ย ดูเหมือนเป็นคนที่กำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับเหมือนคนที่มี power เหมือนคนที่ไปอยู่ในจุดที่เติบโตขึ้นอีก step หนึ่งก็ได้หรืออยู่ในจุดที่เขาเรียกว่ามีคนเห็นคุณอยู่ในจุดที่ มีแสงส่องมาหาคุณนะครับมันเหมือน The Star เหมือนกันนะครับดังนั้นในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามีคนสนใจมีคนให้ความสนใจ คุณดูมีออร่านะครับคุณดูมี power ครับมันเป็น power แบบความหลงไหลเป็น power แบบ passion เป็น power แบบดีๆอะครับ มาดูต่อนะครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎในอีก6เดือนข้างหน้า Judgment ครับ เนี่ยครับเหมือนคุณกำลังร้องขอเหมือนคุณกำลังขอพรเหมือนคุณกำลังขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับมันเป็นลักษณะที่คุณอาจจะได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ judgment เนี่ยคือการปลุกทางจิตวิญญาณหรือการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณหรือการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณหรือการเกิดใหม่ของชีวิตหรือการปรับการเปลี่ยนทิศทางใหม่ของชีวิตแล้วก็ผมมองว่าคุณจะได้รับเหมือนเสียงแว่วเสียงกระซิบนะครับจาก ตัวคุณก็ได้หรือจากอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้คุณกล้าที่จะเติบโตกล้าที่จะลุยกล้าที่ออกไปเผชิญนะครับโลกกว้างนะครับไปเผชิญสิ่งใหม่ๆก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้นะครับมันดูเป็น major change จริงๆนะครับ judgment เนี่ยแล้วมากับ eclipse อย่างที่ผมบอกว่า eclipse คือ turning point คือจุดเปลี่ยนคือ major change แล้ว judgment คือการตื่นรู้นะครับผมรู้สึกว่าคุณอาจจะ เขาเรียกว่าตื่นรู้นะครับหรือ เห็นเส้นทางที่แท้จริงของตัวคุณได้ด้วยก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับหรือความจริงอะไรบางอย่างเนี่ยที่คุณกำลังรอคอยเนี่ยอาจจะปรากฏขึ้นก็ได้8ถ้วยครับ8ถ้วยเนี่ยคืออะไรที่ดูยุ่งเหยิงเหมือนกันนะครับดูคุณกำลังค้นหาคุณกำลังค้นหาความจริงดูผมมองดูคุณเนี่ยมีงานเยอะนะครับ8ถ้วยเนี่ยดูมีงานเยอะมากๆนะครับแล้วคุณรู้สึกว่า จัดการไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่ให้คุณทำเยอะแยะมากมายในอีก6เดือนข้างหน้านี้นะครับมันเป็นอะไรที่ ผมมองดูเป็นอะไรที่คุณกำลังค้นหาอยู่นะครับคุณกำลังค้นหาเพื่อที่จะ ไปเติบโตนะครับหรือมันเป็นงานที่ทำแล้วรู้สึกว่า เป็นงานที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่า มันมีงานเอกสารเยอะนะครับมันมีงานเต็มโต๊ะมันมีแบบอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถามว่า Ace of Cup เนี่ยคุณสามารถที่จะจัดการได้ไหมผมมองว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้แน่นอนนะครับมาดูกันเพิ่มเติมสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ Four of Swords ครับ Four of Swords เนี่ยชิลๆสบายๆนะครับมันเป็นลักษณะที่บางคนนะครับอาจจะต้องด้วย8ถ้วยนะครับ8ถ้วยจริงๆคือการค้นหาอะไรบางอย่างหรือการพบเจอความจริงอะไรบางอย่างแล้วเปลี่ยนเส้นทางของตัวเองแล้วเอาตัวเองออกมาแล้ว move on หรือ forward ไปข้างหน้านะครับผมรู้สึกว่าคุณนะครับบางคนอาจจะเจอสถานการณ์แบบนั้นนะครับที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณบางคนเป็นลักษณะที่ชิลๆเกิดขึ้นมาในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ย ดูสบายดูชิลๆถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาแต่อย่างที่ผมบอกว่าคุณ self love ตัวเองมากขึ้นคุณ take care ตัวเองมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีงานเยอะแยะมากมายอะไรต่างๆก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะจัดการ priority นะครับ ในตารางของคุณได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ มี work life balance มีกิจกรรมมี activity ต่างๆเนี่ยที่มันหลากหลายเพิ่มมามากขึ้นก็ได้มาดูกันนะครับสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎในอีก6เดือนข้างหน้า King of Cup ครับเนี่ยครับดูคุณแบบเติบโตดูคุณสอนคนอื่นดูคุณแบบพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ใช่กับตัวเองมากขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณเทิร์นตัวเองเนี่ยไปเป็นครูนะครับไปเป็นคนที่ให้ความรู้เป็นคนที่ให้ปรัชญาเป็นคนที่สอนคนอื่นนะครับหรือแบบสอนการใช้ชีวิตนะครับหรือบางคนที่เป็นครูสอนอยู่แล้วเนี่ยในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีลูกศิษย์นะครับหรืออะไรต่างๆเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายหรือธุรกิจกิจการที่คุณทำเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะมากๆนะครับงานออนไลน์นะครับหรือ product ผลงานที่คุณทำเนี่ย คนสนใจนะครับยิ่งใครที่จะเปิดคอร์สหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ลองปล่อยดูได้นะครับเพราะว่ามีคนสนใจมีคนเข้ามาเรียนเยอะแยะมากมายด้วยนะครับการตลาดต่างๆตรงนี้นะครับดูยุ่งนะครับกับบัญชีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ลองดูได้นะครับ มาดูกันนะครับสัญญาณข่าวดีสำหรับชาวราศีกรกฎในอีก6เดือนข้างหน้า Justice ครับ Major Change นะครับ Justice Judgment ขึ้นมาเนี่ย Justice กับ Judgment นะครับ Justice มันอาจจะเป็นการเลือกก็ได้นะครับ Justice มันอาจจะเป็นความซื่อสัตย์นะครับความจริงใจ ในความรู้สึกของตัวคุณก็ได้ความซื่อสัตย์ความจริงใจที่จะรับฟังเสียงตัวเองความเชื่อมั่นนะครับเนี่ยครับมันตรงกับ Judgment พอดีนะครับดังนั้นเนี่ยเสียงของคุณเนี่ยแหละครับจะนำทางให้คุณไปพบเจอกับความโชคดีหรืออะไรบางอย่างหรือการที่คุณหันกลับมาดูแลมิตินะครับทั้งหมดของคุณสุขภาพร่างกายการงานการเงิน อารมณ์ความคิดจิตวิญญาณเนี่ยหรือมิติทั้งทางโลกทางธรรมของคุณให้สมดุลเนี่ย มันทำให้คุณ attract สิ่งดีๆนะครับมันทำให้คุณ attract สิ่งดีๆเข้ามานั่นเอง มาดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับในคำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎสัญญาณสิ่งดีๆสัญญาณข่าวดีในอีก6เดือนข้างหน้า Enlightenment ครับเนี่ยครับ Enlightenment เนี่ย Enlightenment คือการเดินทางสู่แสงสว่างการเดินทางสู่จุดสูงสุดของชีวิตการเดินทางไปสู่ เป้าหมายของชีวิต Life Purpose Soul Mission นะครับ Enlightenment เนี่ยคือการเดินทางที่เหมือนเป็นเรือใบพุ่งไปข้างบนนะครับดังนั้นเนี่ย Universe กำลัง guiding อยู่ guiding คุณอยู่นะครับกำลัง lead เส้นทางคุณอยู่กำลังบอกเส้นทางคุณอยู่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนแน่นอนมันมีการเดินทางที่ไปในทิศทางที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้นในอีก6เดือนข้างหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ fulfillment นะครับลูกท้อเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ครับแล้ว fulfillment คือการเติมเต็มคือความสุขคือความปิติคือความเจริญเติบโตงอกงามของผลผลิตของคุณหรืออาจจะเป็นการเจริญเติบโตงอกงามของจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ย fulfillment มันเป็นทั้งเมื่อรากฐานของคุณนะครับหรือพลังงานของคุณมั่นคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งมั่นคงแต่อ่อนโยนเนี่ยผลผลิตที่ได้ครับในจิตวิญญาณของคุณหรือในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคุณย่อมได้เก็บเกี่ยวตลอดแน่นอนนะครับ หรือผลงานนะครับ Product ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมันมีคุณภาพก็ได้นะครับมันมีคุณภาพมันมีคนสนใจมันมีการตอบรับที่ดีก็ได้นะครับมาดูกันนะครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆนะครับโชคลาภในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ย มีอย่างไรบ้างนะครับหรือ fulfillment อาจจะเป็นลักษณะเหมือน อะไรใหญ่ๆก็ได้นะครับที่จะเข้ามานะครับแบบธุรกิจส่งออกนะครับอะไรต่างๆตรงนี้หรือใครที่ทำสวนนะครับผมมองเป็นเหมือนแบบเหมือนผลไม้ใช่ไหมครับเหมือนแบบทุเรียนเหมือนแบบ อะไรต่างๆตรงนี้นะครับหรือแบบ ผลไม้ตามฤดูกาลของคุณนะครับมันอาจจะสร้างนะครับ เขาเรียกว่าสร้างรายได้นะครับแบบเยอะแยะให้กับคุณก็ได้โฟกัสครับโฟกัสที่เป้าหมายของคุณต่อไปครับโฟกัสที่การเดินทางของคุณโฟกัสที่ประสบการณ์ต่างๆตรงนี้ของคุณโฟกัสมันไปครับอะไรคือเป้าหมายของคุณนะครับในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ย follow มันไปครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าคำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎในอีก6เดือนข้างหน้า สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆหรือพลังงานยังไงนะครับคำแนะนำที่จะทำให้คุณ attract สิ่งดีๆหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในอีก6เดือนข้างหน้านะครับ Know your worth ครับ คุณต้องรู้คุณค่าของตัวเองครับ คุณต้องรู้ศักยภาพของตัวคุณ คุณต้องรู้ความสามารถของตัวคุณ จริงๆ คุณมีความสามารถศักยภาพนะครับในตัวคุณเนี่ยเอาออกมาใช้ครับ แล้วก็คุณต้องไม่กังวลด้วยนะครับ ไม่กังวลว่าคุณจะไม่มีเงิน ไม่กังวลว่าคุณจะไม่มีงาน ไม่กังวลว่าคุณจะต้องเจออะไร แต่คุณแค่รู้สึกให้ได้ว่า คุณคือคนที่มีคุณค่าหรือ deserve คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ให้บอกตัวเองนะครับ แล้วก็มี asset the situation ครับ พยายาม grounding ครับ พยายามมั่นคง พยายามอยู่ กับความสงบ พยายามอยู่กับธรรมชาติของตัวคุณนะครับ อยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบันต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เห็นนะครับถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ตรงนั้นให้ได้นะครับ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามา สัญญาณนะครับ หรือการแนะนำสำหรับวิธี attract สิ่งดีๆ trust all will be built ครับ เชื่อครับ เชื่อในการเดินทาง เชื่อในการตัดสินใจไว้วางใจ ซื่อสัตย์ กล้าหาญนะครับ attract สิ่งดีๆเนี่ย แล้วก็ให้คุณใช้ชีวิตแบบ ทั้งในเชิงของเหตุและผล ทั้งในเชิงของลางสังหรณ์ของคุณแบบควบคู่กันไปครับ แล้วก็เชื่อนะครับว่าไพ่ใบนี้ผมมองเป็น แสงสว่างที่กำลังเปิดเส้นทางให้กับคุณอยู่ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ มันเป็นการเดินทาง มันเป็นเหมือนการออกไปผจญภัยครับ แล้วขอให้คุณเชื่อไว้ว่า New Moon in Virgo เนี่ย มันคือทิศทางที่เปิดให้กับคุณ มันคือ ประตูสู่สิ่งดีๆครับที่กำลังเปิดรอให้กับคุณอยู่แล้ว ดังนั้นอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยจะกล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจหรือกล้าที่จะเปิดมุมมองเปิดทิศทางของตัวคุณไหมเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยมันเป็นทิศทางที่เสียงจิตวิญญาณนำทางของคุณกำลัง guideline คุณอยู่ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยนะครับสวัสดีครับ